สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ หมู ต้มสับปะรด คืออยากกินสับปะรด หมูต้มสับปะรดเลยไปหาซื้อมาไว้นะคะ เราจะทำการ ทำหมูต้มสับปะรดให้ดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ จะเจียวกระเทียม นะคะ เล็กน้อยให้หอมนะคะ ให้เหลืองเล็กน้อย แล้วเราชอบใส่ หอมใหญ่ด้วยนิดนึงนะคะ เพื่อให้อาหารหอม เห็นไหมคะ ได้กลิ่นหอมของกระเทียมกับ หอมใหญ่นิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่หมู ไม่ใช่หมูสามชั้น อันนี้หมูเนื้อสัน สันนอกนะคะ ลงไปผัด เห็นไหมคะ เราจะเบาไฟนิดนึง ค่อยๆผัดไป เห็นไหมคะ หมูที่เราผัดก็เริ่มสุกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่สับปะรดลงไปผัดนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลามาไกลนะคะ ทิพรส ค่ะ แล้วก็ผงรสดี นิดหน่อย เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะผัดไป ให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ สีสันสับปะรดสีเหลืองน่าทานมาก พอเราผัดเข้าที่กันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ใส่น้ำแล้วก็จะเคี่ยวให้หมู กับสับปะรด เข้ากัน นะคะ ตอนนี้เราไม่คนแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ เคี่ยวไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ค่ะ หน้าตาหมูต้มสับปะรดของเราก็ออกมา ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่าทานสีเหลือง มีวิตามินซี มีโปรตีน ทานอาหารด้วยกันนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คืออาหารพื้นบ้านบ้านๆของเราคนไทยนะคะ หมูต้มสับปะรดของเราเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ทานอาหารด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ